กันว่าวันนี้พี่ดิวจะเซอร์ไพรส์อะไรน้องเจนนี่ในวันเกิดนะครับ บ้านสวยมาก ยินดีกับความสำเร็จของน้องด้วยนะครับ ขออนุญาต ถอดรองเท้าก่อนพ่อถอดรองเท้าก่อนแป๊บ นี่ก็ไม่คิดว่าเจนนี่จะจำพี่ดิวได้ แล้วก็น่ารักมาก ทักไปหาน้องเอ้ยทักไปหาพี่
ทักหาพี่ดิวหมดทุกช่องทางไม่ตอบ TikTok เอ่ยเฟซบุ๊กเอ่ยของผู้ใหญ่บ้าน
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
อีกห้าวัน
อีกห้าวันคลอด
ต้องเจอกัน
สุขสันต์วันเกิดนี้นะครับ แล้วก็สุขสันต์บ้านใหม่บ้านสวยมากทุกคน บ้านสวยมาก
ติดตามมา
นี่ ที่ตั้งใจซื้อมาให้เพราะว่า พอถ้า
ทีหลังไม่ต้อง
กำลังนิดๆหน่อย
ทีหลังไม่ต้องพี่ดิว
ๆใช่ ถ้าสมมติเนี่ยถ้าสมมติพ่อชื่ออะไรนะ
จาย่า
จาย่า
นี่เป็นคนแรกที่ให้ของขวัญจาย่า
ใช่ ถ้าน้องจาย่าออกมาก็นี่พ่อดิวซื้อให้หนึ่งบาท
ตายแล้ว งั้นหนูคลอดต่อเลยอีกคนดีกว่า
ยินดีกับทุกความสำเร็จของเจนนี่นะครับ แล้วก็ขอให้ปังๆร่ำรวย แล้วก็ดูแลสุขภาพ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกปลอดภัย ผู้ใหญ่บ้านมายัง จริงเหรอ อาชาดอกไม้เก็บก่อน เดี๋ยววันนี้จะอยู่กันแบบ
คนรับแล้วมันหนัก
ยาวๆได้ไหมคุณแม่
แน่นอน ถ้าพี่ดิว ถ้าพี่ดิวไม่เต้นหนูงอนนะ
อาถ่ายถ่ายภาพนิ่งก่อนอ่ะ
กล่องใหญ่แล้วเหรอนี่
แม่สามวันเด้อ
เอาจริงดิ
แมน
เพิ่งเซอร์ไพรส์จาย่าไป
อีกสาม ว้าว
บอก
แล้วไม่ไม่อ่านแชทนะ
เออ
กลัวโดนด่าเพราะว่ากลัว
คุณก็บอกไม่คุณก็บอกสิว่าคุณติดต่อเขาได้ยังไง
ผู้ใหญ่บ้านช่วยไว้นะคะทุกคน
ผู้ใหญ่บ้านช่วยไว้เพราะว่าตอนแรกพี่ไม่เห็นแชท
เออ
พี่ต้องไป search แล้วก็เอ้าน้องเจนนี่ add มาตายตายแล้วก็เลยแบบไปอ่านแช ท
TikTok Facebook ก็ไม่สนใจอะไรน้องเลย
อีกสามวันไป
ไปก่อน
ไปคลอดเหรอคุณป้าวันนี้มาแสดงความยินดีนะครับผม
ไปก่อน
Happy Birthday แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่มาก
อลังการมาก
แหมแต่ละคน
พี่เข้ามาหมู่หมู่บ้านจนพี่เขินอ่ะ
ฟังนะ แต่ละคนที่อวยเจนนี่เนี่ย
บ้านใหญ่จริง
พี่นี่ก็รวยไม่รู้กี่ล้าน
บ้านใหญ่มากบี
พี่ดิวก็กำลังจะขึ้นบ้านร้อยล้าน
เราเขินแล้วเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นกว่านั้นคือนี่ไงใกล้แล้วอีกสามวันจะเห็นหน้าแล้ว
ใช
ได้ใส่ได้ใส่ทุกคนสวยมาก
่ ไม่ใช่ว่าคลอดวันนี้นะ
ไม่แน่นะ
<laughs>
ขอบคุณที่มากันเดี๋ยวคืนนี้สนุกยาว
เดิน เดินทั้งวันใช่ไหมวันนี้
อ่ะถ่ายถ่ายรูปกันหน่อย
ๆปกติฉันไม่เคยเตรียมไวน์เลยนะ
จริงดิ
เตรียมให้เธอโหลหนึ่ง
อ่ะยิ้มยิ้มหน่อย ถ่าย
ขยับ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 เข้ามาไว้ไว้ ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาเป็นอย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านกันแฟนอย่านึกรำคาญละไปเลยสายใจที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยเห็นเพื่อนมันโผล่
เก๋เลิศมากเลยอ่ะเนี่ย
ไปดูข้างในต้องเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าจะได้ยินมาให้พี่พาไว้ไว้ น้องสาวจะดูไม้พี่ด้วยแล้วก็ได้มารู้จัก
แล้วหน้าฉันเท่ากับแม่เบนเลยอ่ะ
กอดกันกอดกัน
อ่าก็พี่ได้ ก็พี่ได้อีเขียวก็เล่นอี